สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Happy กันพาบายจิตนะครับ ช่องนี้ได้ทำคลิปมามาประมาณ สองสาม คลิปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ทำคลิป เปิดตัวช่องนะครับ ช่องนี้ที่ได้ตั้งชื่อว่า Happy กันพา ก็คือ Happy ก็คือมีความสุขนะครับ กันพา ก็คือกันพาที่เราต่อเนี่ยครับ มารวมกันก็คือ ความสุขในการต่อกันพานะครับ ความสุขในการต่อกันพาเลย ขั้นแรกเลยก็คือต้องหากันพาที่เราชอบก่อนนะ กันพาที่เราชอบ ถ้าเราได้กันพาที่เราชอบมาแล้วตัวหนึ่ง เวลาเราต่อนี่เราจะได้ความฟิน แล้วเราก็จะได้ ความทนุถนอมของกันพาตัวนั้นนะครับ ว่าเวลา เราแกะชิ้นส่วนมาชิ้นส่วนหนึ่งของกันพาเนี่ย เราก็ตั้งตั้งใจว่าอยากให้กันพาตัวนี้สวย ก็ต้องประการแรกเลยก็ต้องการเก็บเกรดก่อนให้มัน ให้เนียน นะครับ แล้วถ้าเกิดการเก็บเกรดเนียนแล้วนี่ เวลาประกอบกันพา ก็จะดูสวยนะครับ ถ้ากันพามีมีมีเกรดนี่เวลาดูไปก็จะสะดุดตาที่เกรดนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิป บอกการเก็บเกรดอีกทีนะครับ ตอนนี้ช่อง ตอนนี้ Happy กันพานี่ก็คือผมอยากจะให้ ทุกคนที่ได้ต่อกันพามีความสุขในแบบของตัวเองนะครับ บางทีเราได้กันพามาตัวหนึ่งเนี่ย เราอยากจะให้ กันพาตัวนั้น เป็นในแบบของเรานะครับ อย่างเช่นอยากทำสีแบบไหน อยากเดินลายแบบไหน อยากเอาดีคอมาติดแบบไหน ให้สวยในแบบของเรา ถ้าเกิดเราทำได้ในสวยในแบบของเรานี่ เราก็ จะปลื้มใจแล้วเราก็จะ ดีใจนะครับว่า กันพาตัวหนึ่งเนี่ย ที่เราได้ทำออกมาแล้วมันเป็นแบบของเราเนี่ย จะรู้สึกดีมากนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ ใช้กันพาเนี่ย ผมเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ ไม่ค่อยแพงมากนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ บ้านๆ ก็คืออย่างมีดอาร์ตไนท์อย่างนี้นะครับ ก็จะหาได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป แล้วก็ ใช้ตะไบพวกตะไบโฟม กระดาษทราย แล้วก็มีดเดินลาย เดี๋ยวจะมาทำคลิปบอก ส่วนย่อยอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ ผมดีใจนะครับที่ได้มาทำช่อง Happy Gunpla มันเป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้ว ว่าอยาก จะให้คนที่ต่อกันพาเนี่ย มีความสุขในแบบที่ผมเป็นนะ เวลาผมต่อกันพาเนี่ย ผมจะมีความสุขแล้วก็จะฟินมากเลยครับ เวลานั่งต่อกันพาตัวหนึ่งนี่เราก็จะคิดว่าเอยอยากจะทำกันพาในแบบอย่างงู้นในแบบอย่างนี้ สมมุติว่าได้ เอช จี มาหนึ่งตัวเนี่ย เราก็อยากจะคิดว่าอยากจะทำสีอย่างนี้ ทำสีแบบไหน ให้มันสวยในแบบของเรา นะครับ แล้วเรา <coughs> บางที เราก็อยากจะบอกอยากจะเอาอย่างงู้นอันนู้นมาติดอันนี้มาติดกับกันพาของเรา แล้วถ้าเกิดเราได้กันพาที่เป็นแบบของเรานี่ก็จะมีความสุขนะครับ ผมอยากจะให้รู้สึกแบบผมนะครับเวลาต่อกันพาตัวหนึ่งเนี่ย ต้องจะส่วนตัวตัวผมนะจะมีความพิถีพิถัน กับกันพาตัวนั้น แล้วก็พอต่อเสร็จก็จะมีความผูกพันกับกันพาตัวนั้นด้วยนะครับ <coughs> โอเคครับเดี๋ยว ในส่วน วิธีการตัดเกรดหรือวิธีการเดินลายทำสีเดี๋ยวผมจะมา บอกเป็นปีกเป็นข้อย่อยข้อย่อยอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ดีใจนะครับที่ได้ทำ ช่องนี้ กับเพื่อนๆพี่ๆที่ได้มาต่อกันพาด้วยกัน นะครับช่องผมก็คือต่อกันพาให้มีความสุขในแบบของเรา นะครับ ถ้า เพื่อนๆได้มาดูแล้ว ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปทีนะครับว่า รู้สึกยังไงนะครับบางทีผมก็เพิ่งทำคลิปเนาะ บางที ก็อาจจะเกร็งๆไปบ้างแต่ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำทำคลิป พูดแบบจริงจังแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับยังไงก็ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง Happy Gunpla นะครับ ครับผมยังไงก็คลิปนี้เดี๋ยวขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่อต่อไปแล้วก็ เราจะมามีความสุขในการต่อกันพาด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ